สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ เรามาดูพ่อน้องก้อยทำอะไร สวัสดีค่ะน้องก้อย มาดูเนาะพ่อน้องก้อยทำอะไร โอ้ ทำอะไรพ่อน้องก้อย
เอาหนู
อ๋ออ่อมหนู
ใส่ไข่ต่อ
อ๋อใส่ไข่ต่อนะคะ เอฟ ซี นี่
คั่วหนูก่อน
รอ อ๋อ
คั่วให้เนื้อมันมัด ก็เอาน้ำใส่
ใส่เครื่องเรียบร้อย
ก่อนมาคั่วนี่ก็ใส่ เกลือใส่ชูรสเนาะ เอฟ ซี
อืม
ใส่ตะไคร้ด้วยตำพริกอะไรใส่หมด เรียบร้อย คั่วให้เนื้อมันสมัดเนาะ
อืม คั่วให้มันเนื้อมันหัน เรียกว่าแกงอ่อม
เอาหนูใส่ไข่ต่อ
ไข่ต่อเอามาจากไหน
มาจากบนเขาหมด
โอ้ไม่เห็นเจ้าได้อะไรเลยวันเนี้ย
น้ำใส่เนาะทีนี้
เห็นแต่ได้เมื่อย
น้ำน้อย
น้องก้อยกินอะไร น้องก้อยกินอะไรคะ
ตำพะละเฮ้ย ตำข้าวปุ้น
โอ้ตำข้าวปุ้น
กับแกงหน่อไม้
โอ้
ภาษา บาปุ้ยเขาเรียกว่าแกงอาบัง
โอ้ กินแล้วก็ไม่กินข้าวนั่นน่ะ กินก่อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้กินรอเลยเหรอ
ใส่น้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้น้ำใส่ประมาณนั้น
พอ พอแม่กินแล้วหนูก็จะ
ทำไมใส่หน่อยจังเลย นี่เนาะ ใส่น้ำแกงคั่วเสร็จแล้วเรามาดูเนาะไข่ต่อพ่อน้องก้อย โอ้ นี่ไข่ต่อ เสียเรียบร้อยเนาะนี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ หน้าตาของไข่ต่อ
อืม ค่ะ
แซ่บน้องก้อยบอกว่า
อันนี้คือหม้อไม้เหรอ
<laughs> ใช่ แซ่บไปว่าอร่อยนะคะ นี่
เสียบหลายพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้อง กินอะไร
ไข่ต่อค่ะ
โอ้ กินไข่ต่อเขาเรียกว่าอะไรเนาะ กิน กินหลายอะต่อยปากเนาะมันถึงจะตอดคนเก่ง
นี่ นี่คือเชื้อโรคนะคะ
อืม
นี่อันนี้เชื้อโรคไหมคะ
เนี่ยนี่ กินกิน
มัน มันมันอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เชื้อโรคเชื้อโรค
ไฟพอน้องก้อยก็ก่อไฟไว้เนาะเนี่ย มาดูน้องก้อยกินอะไร น้องก้อยกินตำข้าวปุ้นกับแกงหน่อไม้เนาะเนี่ย อร่อยโอ้ถึงก็ยกเป้าให้เลย โอ้น้องก้อยกินถึงก็ยกเป้าให้เลย พอน้องก้อยไปเอาอะไร
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ผักอีตู ผักอีตูมาใส่มันจะได้หอมหอม
เบิ่งกล้องหน้าตานะ
อีนาค โอ้หอมจังเลย เนี่ย ขนาดยังไม่ได้ใส่ผักอีตูนะหอมมาก โอ้ หม้อฝุดบอกๆเลย เนี่ย โอ้เจ้านาคก็เข้ากล้องด้วย วันนี้น้องหมาไปกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้นอกนั้นขึ้นไปส่งแล้วก็ลงมา ขี้เกียจเนาะ เจ้าจ่อยบ่พาขี้เกียจ นี่ ใกล้จะได้ที่แล้วเนาะ ใส่ไข่โต
ไข่ต่อ ไข่ต่อนอนเงิน
ไปต่อขี้ข้าน
พูดถึงว่าไปเห็นโตที่ ที่แม่ใหญ่ๆเขาเรียกว่าโตอะไร
ต่อผม
โตขุมเจ้าเห็นเจ้าเคยเอาบ่ บ่เคย
ไม่เคย
โอ้ กินโตกินเตนเขาว่าคนว่าเป็น ว้าวแม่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  เขาเรียกว่าอะไรเนาะ คนว่าเป็นนี่ปากเชเว่นติ้งเข้าที่ไหนก็ติ้งออกยามไหนก็ติ้ง
ไม่ คนเว้าเป็น
ติ้งตัง อืมพอน้องก้อยก็เตรียมที่จะใส่ไข่ต่อ หม้อก็ผุดดุเดือด กับข้าวของเรา วันนี้ไม่หลายอย่างเนาะอย่างเดียว เมนูของเราวันนี้
ไอเดบอก เออ
ดีมาแต่เตะบอลมั้ง
ไม่ไอเดียไม่ได้ไปเตะบอล
ไปไหน
หยุดไว้สก่อนเจ้า
ก็ถ่ายที่ จุดขั้นตอนสุดท้ายเลย นี่เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ต่อก็เป็นนาทีสุดท้ายคือสุก เนาะแกงแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ถ้าใส่ไข่ต่อ ใส่ผักอีตูก็เรียบร้อย โอ้ เกาน้ำกลางกลางเลยเหรอ มาดูพ่อน้องก้อยซิม โอ้ ไม่เป่าร้อนเด้อ อืมค่ะนี่ลูกนี้ใส่ไข่ต่อแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ นี่ เขาเรียกว่าอม หนูใส่ไข่ต่อนะคะเนี่ย โอ้น่ากิน สุดยอดนะคะ เอฟ ซี นี่ นาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้าย โอ้ใส่ต้นหอมไปด้วย โอ้ทำไมร้อนจังเลย
ไปมามาอะไรอีกเนาะบัดนี้
ไม่รู้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสุกเรียบร้อยพ่อน้องก้อยใส่ต้นหอมก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นี่
เอาอะไรมาให้ จ่ายค่าเดลิเวอรี่มาเลยนะก้อยนะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่ใน
ฮะ จ่ายค่าเดลิเวอรี่มาเลย
คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ